มาพี่น้อง พี่น้อง นี่เลย บ่ต้องใส่ช้อน นี่ ตำถั่วหมูกรอบก็แซ่บมาก แซ่บหลายพี่น้อง ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มื้อนี้ เฮ้ย พี่น้อง นี่ เพื่อนหนึ่งก็กุ้ง โอ้ กุ้งฝอยทอดกรอบกับน้ำจิ้มรสเด็ด พี่น้อง เนี่ย มาได้ครับเด้อ อันนี้ก็ได้ นี่ตำถั่วหมูกรอบ แซ่บๆ มานำกัน อันนี้เป็นการแรกใส่นี่เลย ตอนแรกว่าจะเอาน้ำจิ้มราดแล้วนะพี่น้อง เอาแบบนี้ดีกว่า เนี่ย นะ อร่อย ตำถั่วหมูกรอบก็แซ่บมาก แซ่บหลายพี่น้อง นี่ก็มีด้วย แก้แสบท้อง ข้าวผัดพี่น้อง ข้าวผัดหมู อร่อย ลองมือ แซ่บมาก แซ่บหลาย สุดยอด อุ้ย นี่ โอ้ย ช้อนไม่ได้ กรอบ หอม หอมกลิ่นกุ้งฝอยพี่น้อง แซ่บหลาย อร่อยมาก นี่เลย สุดยอดมาก เป็นอะไรที่ลงตัว สุดๆ มาพี่น้อง พี่น้อง แซ่บหลายเด้อ ไผมาหนองคายลองมาร้านแม่แปดนะครับ ครัวแม่แปด อยู่หนองคายนะครับ ติดริมโขงเลย อร่อยมาก ฟินสุดๆ ตำถั่วก็อร่อยมาก ลงตัวเลยตำถั่วพี่น้อง แซ่บ มีข้าวเหนียวเนาะ สุดยอด ฟินมาก มักอันนี้ครับพี่น้อง เข้ากันหลาย นี่เลย มันต้องใส่ช้อนนี่ น้ำจิ้มขนาด กลมกล่อม แซ่บหลายพี่น้อง ฟินมาก ติดใจเมนูเนี่ย อร่อย แซ่บหลาย มื้อนี้ก็พอส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ขอตัวกินต่อกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ